หน้า สองร้อยเก้า ค่ะ ประเภทของการวิจัยทางธุรกิจนะคะ หัวข้อการวิจัยเชิงสำรวจ จำแนกออกได้เป็น สาม หัวข้อย่อยนะคะ มีประกอบไปด้วย หนึ่งจุดหนึ่ง ค่ะ แนวคิดเกี่ยวกับการวิจัยเชิงสำรวจ หนึ่งจุดสอง ค่ะ วิธีการวิจัยเชิงสำรวจ หนึ่งจุดสาม ค่ะ ตัวอย่างการวิจัยเชิงสำรวจค่ะ หัวข้อที่สองนะคะ เป็นการวิจัยเชิงความสัมพันธ์ การวิจัยเชิงความสัมพันธ์นี่นะคะ จำแนกได้เป็น สองจุดหนึ่ง ค่ะ แนวคิดเกี่ยวกับการวิจัยเชิงความสัมพันธ์ สองจุดสอง ค่ะ วิธีการวิจัยเชิงความสัมพันธ์ และ สองจุดสาม ค่ะ ตัวอย่างการวิจัยเชิงความสัมพันธ์นั่นเองค่ะ หัวข้อที่สามค่ะ การวิจัยเชิงทดลองและกึ่งทดลองนะคะ จำแนกได้เป็นสองหัวข้อย่อย คือ สามจุดหนึ่ง ค่ะ แนวคิดเกี่ยวกับการวิจัยเชิงทดลองและกึ่งทดลอง สามจุดสอง ค่ะ วิธีการวิจัยเชิงทดลองและกึ่งทดลองค่ะ ประเภทของการวิจัยธุรกิจนะคะ ทั้งสามหัวข้อหลักนั้นนะคะ มีแนวคิดประเด็นสำคัญอยู่ จำแนกได้สามประเด็นด้วยกัน มาดูที่ข้อแรกค่ะ การวิจัยเชิงสำรวจ เป็นแนวคิดที่สำคัญก็คือเป็นการวิจัยเชิงพรรณนานะคะ ประเภทหนึ่งที่เก็บรวบรวมข้อมูลเพื่อตอบคำถามที่เกี่ยวข้องกับสภาพการปัจจุบันของสิ่งที่ต้องการศึกษาเนาะ โดยที่ศึกษาจากประชากรหรือว่ากลุ่มตัวอย่างก็ได้นะ หรือว่าการเก็บรวบรวมข้อมูลอาจใช้การสัมภาษณ์ก็ได้นะ หรือว่าอาจใช้แบบสอบถามก็ได้นะ หรือจะใช้การสังเกตก็ได้นะ การสรุปผลแล้วก็อาจจะสรุปออกมาเป็นในรูปแบบของการข้อค้นพบนะคะ แล้วจากนั้นค่ะสรุปผลโดยใช้จุดมุ่งหมาย หรือสมมติฐานการวิจัยเป็นหลักได้เลยค่ะ แนวคิดสำคัญของการวิจัยเชิงความสัมพันธ์นะคะ เป็นการวิจัยเชิงพรรณนาอีกประเภทหนึ่งที่พยายามที่จะค้นหาคำตอบของปัญหา เป็นการค้นหาคำตอบของปัญหาด้วยการวิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรต่างๆ การวิจัยประเภทนี้นะคะจะศึกษาจากกลุ่มตัวอย่าง การวิเคราะห์ข้อมูลทำโดยการคำนวณหาค่าแสดงความสัมพันธ์ ซึ่งมีอยู่หลายวิธีแล้วแต่ระดับการวัดค่ะ แนวคิดประเด็นที่สามที่สำคัญค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของการวิจัยเชิงทดลอง ในส่วนของมุมมองการวิจัยเชิงทดลองมีแนวคิดที่สำคัญว่าเป็นการวิจัยที่สามารถที่จะควบคุมตัวแปรภายนอกได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ ไม่ให้ส่งผลกระทบต่อการทดลองนั่นเอง เพื่อให้ผลการทดลองเกิดจากการให้สิ่งทดลองเท่านั้นนะคะ ซึ่งการวิจัยเชิงทดลองนี้ก็จะมีหลายรูปแบบเหมือนกัน แต่ละรูปแบบก็จะมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อจำกัดแตกต่างกันไปนะคะ ส่วนการวิจัยเชิงกึ่งทดลองจะเป็นการวิจัยที่นำรูปแบบของการวิจัยเชิงทดลองมาปรับใช้ในการวิจัยภาคสนาม ซึ่งมีการควบคุมตัวแปรภายนอกที่อาจจะส่งผลกระทบต่อการทดลองได้ไม่เต็มที่นะคะ จึงมีข้อจำกัดในด้านการสรุปเชิงเหตุผล รูปแบบการวิจัยเชิงกึ่งทดลอง มีตั้งแต่รูปแบบที่สามารถสรุปผลการวิจัยเชิงเหตุผลได้น้อยมาก ไปจนถึงรูปแบบที่สามารถที่จะสรุปผลการวิจัยเชิงเหตุผลได้ใกล้เคียงกับการวิจัยเชิงทดลองมากๆเลยล่ะค่ะ